สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดวันที่ สามสิบ หลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สอง เลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ให้อยู่ที่ เก้า ห้า และก็หนึ่ง สำหรับ เก้า นะผม เก้า มี เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก และก็ เก้า เจ็ด สำหรับ ห้า นะครับผม ห้า มี ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ และก็ ห้า หก สำหรับ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด และก็ หนึ่ง แปด สำหรับเบิ้ลนะผมมี เก้า เก้า ห้า ห้า และก็ หนึ่ง หนึ่ง สำหรับ สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม เป็น ศูนย์ เจ็ด สี่ ชุดวินนะครับผม หก เก้า สี่ สาม เก้า เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์หนึ่งสอง สามหนึ่งแปด แล้วก็ห้าเก้าหนึ่ง สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี เก้าสอง เก้าสาม และก็ เก้าสี่ สำหรับ ห้า ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ หนึ่งมี หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก นะครับผม เบิ้ลห้าห้าหนึ่งหนึ่ง สามตัว ศูนย์เจ็ดสี่ สามเก้าเจ็ด แปดห้าสาม สามหนึ่งแปด แล้วก็ห้า เก้าหนึ่ง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ